เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปซื้ออ่าคันเบ็ดโชคดีกันก่อนนะครับอ่าคันเบ็ดโชคดีอ่าสามร้อยยี่สิบห้าจัดไปครับแล้วก็เขาให้เราไปไหนเอ่ยไปหารปลาอุ้ยมีครับหนึ่งร้อยบาทเพิ่มเอ่อความโชคดี แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปตกปลากันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับนี่เลยเอาตรงนี้เลยกันคุณผู้ชมมาเอาเลยครับไป ตกไปเลยได้อยู่อุ้ยมีสายฟ้าฟาดลงมาด้วยอุ้ยโอเคครับแล้วก็กดไปเลย อ่าเรียบร้อยได้ปลากระพุดใหญ่นะผมว่าอะไรวะเนี่ยมันมันแปลอ๋อในนี้เขียนว่าปลากุ้งครับอะไรสรุปมันชื่อปลาอะไรวะเนี่ยอ่ะไปกันต่อครับเรียบร้อยไปครับสีเขียว ชิปอ่าเรียบร้อยได้เปลือกหอยโอ้โหได้เปลือกหอยตกปลาได้เปลือกหอยไปกันต่อครับไปกันต่อและตัวนี้เราได้เป็น วิกุ้งหางทานน้ำแข็งอะไรไม่รู้ครับแต่ว่าโอกาสนี่ถือว่าเราได้ปลาแรอยู่นะหนึ่งในร้อยนะคุณผู้ชมโอเคถือว่าโอเคอยู่นะไปกันต่อครับชึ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 บ อ่าได้เรียบร้อยได้กุ้งผีสิงเฮ้ยแต่ไกลๆนู่นผมเห็นอะไรนะคุณผู้ชมนะตรงนี้เหมือนเขาทำอะไรสักอย่างไม่รู้ไหมคุณผู้ชมอาจจะมีคนตกปลาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเฮ้ยคุณผู้ชมครับผมตกมาได้สิบครั้งแล้วแล้วก็มีเอ่อออร่าทองด้วยคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่าทำอะไรได้นะเฮ้ยด้านนี้คืออะไรเนี่ยคลาสสิกกิจกรรมอ๋อกิจกรรมโอเคเฮ้ยได้เงินมาด้วยครับ หนึ่งพัน โอเคได้อยู่เลื่อนขั้นหนึ่งครั้งอ๋อโอเคเวลเพิ่มเอ้าเวรแล้วเมื่อกี้ผมยังไม่ได้กดอะไรเลยไปกดโดนแล้วมันโอ้โหปล่อยเบ็ดเลยอ่ะโอ้ยเอ้ยแต่ได้อยู่ครับปลานางฟ้าโอเค quest เราสำเร็จแล้วแล้วก็อันนี้จับปลาสิบตัวนะครับอ่าเดี๋ยวผมขายก่อนแล้วกันนะขายหมดเลยเก้าร้อยสิบสี่ได้ครับเก้าร้อยสิบสี่ก็เอาอ่าคันเบ็ดเรายังมีเอ่อแค่สองเบ็ดนะครับผู้ชมก็คือ เบ็ดเริ่มต้นกับเบ็ดโชคดีนะครับซึ่งเพิ่มโชค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอะไรให้ผมซื้อได้บ้างมีคาร์บอน อันนี้ก็ถือว่าจะตกได้น้ำหนักที่เยอะกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมมี สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย อันนี้หว่าผมซื้ออะไรดีครับซื้อเป็นไอซ์โรสเลยไหมหรือว่าหรือว่าจะซื้ออะไรดีผมคิดดูก่อนโอ้มีเบ็ดนี้ด้วยครับคุณผู้ชมหนึ่งล้านบาทโอ้หนึ่งล้านเยอะมากโอเคแล้วก็เบ็ดใช้ Robux นะครับหลังๆเป็นคนรวยอ่ะผมซื้อเป็นอันนี้แล้วกันคุณผู้ชม สามพัน โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บเงินให้ได้ สามพัน นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีอะไรเรือใช่ไหมเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าเรือนี่ขายอะไรบ้างนะครับอ่าเป็นเรือลำเล็กสามร้อยแล้วก็สปีดโบ๊ทครับ เจ็ดพันห้าร้อย หรือว่าจะเอาคายักก็ได้นะผมว่าก็ดีนะแต่ว่าเอาไว้ก่อนผมอยากได้คันเบ็ดมากกว่านะเดี๋ยวเราไปเก็บตังค์ซื้อคันเบ็ดดีกว่าอ่ะเรามาตกที่ใหม่กันตกตรงนี้แล้วกันคุณผู้ชมตรงนี้เลยครับอ่ะตรงนี้ตรงนี้แล้วกันโอเคชิปเรียบร้อยหวังว่าจะได้ของที่ดีๆนะครับเดี๋ยวรอเราเปลี่ยนเบ็ดนะผมว่าถ้าเราเปลี่ยนเบ็ดเนี่ยของน่าจะดีอยู่นะน่าจะได้ปลาที่ดีขึ้นมาอุ้ยปลาตัวใหม่ครับตัวนี้ไม่เคยได้อ่าเรียบร้อยอุ้ยทำไมแถวนี้ได้ปลาตัวเดิมเลยอ่าโอเคสมบูรณ์แบบตกไปเรียบร้อยครับได้เปลือกหอยนะโอเค
One hour later.
อ่ะคุณผู้ชมครับผมคิดว่าเท่านี้น่าจะเพียงพอแล้วเราตกมาได้เจ็ดตัวนะครับผมว่าแค่นี้เราก็น่าจะได้เงินครบ สามพัน พอดีนะคุณผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวผมลองไปขายก่อนดีกว่าอ่ะโอเค อ่ะสวยครับตอนนี้เรามี สามพันหกร้อย แล้วนะได้มาแปดร้อยกว่าเมื่อกี้นะครับคุณผู้ชมผมซื้อเป็นอ่า อันไหนดีอ่ะแต่นี้มันได้หรือเก็บซื้อนี้ได้ไหมไม่เอาดีกว่าผมชอบโชคเยอะๆนะอันนี้อ่ะเอาไปเพราะว่าผมไม่ค่อยมีโชคนะครับก็เลยต้องพึ่งโชคเยอะๆหน่อยใส่เลยใส่แล้วนี่หว่าโอเคอูถือว่าสีก็โอเคนะผู้ชมถือว่าทำได้สวยงามมากโอเคถือว่ามีออร่าสายลุงอ่ะไปตกตรงนี้แล้วกันผู้ชมโอเคครับตรงนี้แหละเฮ้ยตรงตรงนี้ดีกว่าใกล้ๆกับซิลลี่ฟิชเชอร์แมนนะครับนี่เขาก็จะทำหน้า หน้าอันนี้เขาร้อนหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะผมไม่แน่ใจนะคุยได้นะครับวันนี้โชคดีไหมไม่มีอะไรนอกจากปลาตัวตลกเดี๋ยวต่อไปผมว่าเราเก็บเงินซื้อคายักดีกว่าคุณผู้ชมราคาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เองอ่าก็ยังได้ปลาตัวเดิมนะครับหรือว่าเราอาจจะตกที่เดิมซ้ำๆนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นเกาะเริ่มต้นนะผมว่าก็ยังไม่ได้ปลาอะไรที่มันแร่ๆนะคุณผู้ชมนะยังเป็นปลาที่ ปลาปกติอยู่นะอุ้ยสีทองมาแล้วสีทองมาแล้วดูซิว่าจะได้อะไร แต่ผมดูแล้วว่าน่าจะได้ ของธรรมดาโอเค
One hour later.
เอานะครับผมว่าเท่านี้ก็น่าจะครบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วเดี๋ยวผมไปขายก่อนดีกว่าเราจะได้ซื้อเรือคายักนะคุณผู้ชมแล้วก็ออกเดินทางกันนะครับไปหาเกาะที่มันเอ่ม ดีๆนะคุณผู้ชมเผื่อว่าเราจะได้ปลาที่มันแร่ๆขึ้นมานะครับอันนี้ก็ฝนตกไม่เลิกนะครับมันตกตลอดหรือว่ามันเป็นหิมะหรือเป็นหมอกอะไรผมไม่มั่นใจนะลุงครับผมขอซื้อเรือคายักเดี๋ยวผมแวะดูแป๊บนึงอุ้ยแสนแปดโอเค วันนี้จุคนได้แปดคนเลยนะ speed ถือว่าไวมากแต่ว่า เจ็ตสกีนี่ไวที่สุดแล้วแต่ว่านั่งได้สองคนนะคุณผู้ชมเอออยากได้ผมก็อยากได้เจ็ตสกีเหมือนกันนะอ่ะเอาคายักไปก่อนแล้วกันเอาละเดี๋ยวผมเอ่อว่ายน้ำไปขึ้นเรือก่อนนะครับมันก็จะทุลักทุเลนิดหน่อยโอเคไปครับขับไปเลย นี่ได้แล้วเรือคายักเราต่อไป quest เขาบอกว่าให้เราไปคุยกับชาวประมงลาวานะครับอ่ะไปทางนี้ชาวประมงลาวา อ่าถึงเรียบร้อยครับอ่ะโอ้โหอุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้อ่ะผมจอดเรือแม่งงี้เลยครับอ่าเป็นการจอดเรือเทียบฝั่งนะครับอันนี้ไปต่อครับเดี๋ยวเราไปคุยกับชาวประมงลาวากันดีกว่าครับเดี๋ยวมันพาผมไปไหนวะเนี่ยถ้ำลาวานะครับค่อนข้างที่จะอันตรายเลยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว อุ้ยแต่ผมจะไปยังไงครับเนี่ยต้องคงต้องกระโดดไปนะผมก็คิดว่าลงไม่ได้นะผู้ชมนะชิปชิปโอเคอุ้ยระวังระวังเกือบแล้วสวัสดีครับคุณลาวา fisherman อุ้ยหน้าตาเหมือนเอ่อคนที่เกาะที่แล้วนะผู้ชมเอาละครับเอ้าคุยเสร็จแล้วโอเคคุยสำเร็จแล้วเหรอสำเร็จแล้วครับต่อไปจับสิบห้าปลาจับปลาสิบห้าตัวอ่ะเดี๋ยวผมจับปลาบน เกาะลาวาเลยดีกว่าครับอ่ะผมเราสามารถตกในน้ำลาวาได้นะครับผมคิดว่าไม่ต้องเป็นปลาแบบปลาลาวาแน่เลยโอเคครับสีขาวขึ้นมาน่าจะกากนะนี้ อ่าเจอโหโอกาสหนึ่งในสองก็คือโอกาสแม่งแบบโอกาสมันที่จะได้นะโคตรเป็นปลากากๆอุ้ยเอาอีกแล้วสีขาวอีกแล้วทำไมมันเกลือจังวะก่อนเนี้ยมันเกลือที่ไข่วะหรือเกลือที่เบ็ดวะอ้าวไม่มีจุดตกปลาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยผมไปตกที่มันใหญ่ๆหน่อยดีกว่าวะจะมาตกอะไรเล็กๆวะอยู่ตรงนี้ได้ปะได้ครับโอเคอุ้ยผมขยับหน่อยเดี๋ยวมันตก โอ้โหมันกากจังอะเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างเนี่ยคุณผู้ชมอ่าอ๋อมีไม่เยอะนี่หว่าแต่ตำนานก็มีครับเรายังได้แต่ปลาปกตินะยังไม่ได้ปลาแบบ uncommon นะปลาหายากปลา epic มีปลาฉลามด้วยว่ะฉลามลาวาเงี้ยเหรอน่าจะเท่นะผมว่าฉลามแมกมาอะไรเงี้ยเอาอีกแล้วสีขาวอีกแล้วอะไรวะทำไมดวงมันกากจังวะตกตรงนี้แล้วกันคุณผู้ชมเผื่อว่าจะได้ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะดีขึ้นสักนิดก็ยังดี เฮ้ยเอาสีทองมาครับใช่ปะวะสีทองปะวะเมื่อกี้ ได้ปลาอะไรอุ้ยแมกมาโกบี้ดีขึ้นมาหน่อยครับดีขึ้นมาหน่อยเฮ้ยอีเวนต์ได้เริ่มขึ้นแล้วคุณผู้ชมอีเวนต์อะไรครับผมไม่มั่นใจก่อนนะว่าอีเวนต์อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันคืออีเวนต์อะไรนะครับคุณผู้ชม อุ้ยแต่ว่าเป็นสีม่วงม่วงว่ะเรือจมน้ำปรากฏขึ้นเฮ้ยสีทองมาแล้วคุณผู้ชมมาดีอุ้ยสวยสวยสวย จัดมาจัดมาจะได้อะไรครับ ชิป ผีเสื้อลาวาโอเคพอแล้วมันเกลือเกินผมไปที่อื่นดีกว่าไปทางไหนออกทางนี้โอเคอันนี้คือคนใช่ไหมโอ้โหดูดิคุณผู้ชมมีทั้งดาบอุ้ยมันมันเท่จังวะเนี่ยที่ผมมาเล่น map อะไรวะเนี่ยโอเคดูร้านหน่อยครับลุง ขอดูร้านหน่อย item แห่งโชคลาภมันไม่มีตังค์ครับโอเคไม่เป็นไร ยังไม่มีตังค์นะโอเคไปครับไปกันต่ออันนี้ก็เป็นเกาะเริ่มต้นเราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปซื้ออันนี้ดีกว่าอ่าเหยื่อโชคดีนะโอเคเราไปดูดีกว่าว่ามันจะเพิ่มโชคให้เราได้จริงไหมซื้อเฮ้ยหรือเก็บตังค์ซื้อ Midnight ดีวะ ให้ผมเก็บตังค์ซื้อ Midnight ดีกว่า สามพัน เองอ่ะเดี๋ยวผมตกวันนี้แหละคุณผู้ชมนะเราจะได้เก็บเงินซื้อ Midnight ได้แค่ราคา สามพัน ขาดอีกประมาณพันนิดๆนะคุณผู้ชมนะโอเคครับไปกันต่อเลยอ่ะเราตกกันก่อนนะอุ้ยสีฟ้าเมื่อกี้ขึ้นสีฟ้าดูดิว่าจะได้อะไรอุ้ยสวยครับปลาตัวตลกดาวินหนึ่งในเจ็ดร้อยห้าสิบโอเคเริ่มมันเริ่มดีขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวผมไปอ่าขายก่อนดีกว่าแล้วผมมาดูกันว่าเราจะได้ไหมครับครบ สามพัน บาทอ่าขายเลยอ่ะโอเค สามพัน เรียบร้อยซื้อ Midnight หน่อยมา Midnight โอเคหูแล้วราคาก็จาก สามพัน โดดมา แปดหมื่น เลยหูมันโดดมากเลยอ่ะพวกนี้แม่งโหดมากเลยคุณผู้ชมสามล้านเจ็ดอุ้ยโคตรแพงอ่ะโอเคเราไปไหนกันดีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ยังเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะคุณผู้ชมนะโอเคอ่าโอเคใช้เรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว portal เหรอคืออะไรอ่ะ teleport คืออะไรกิจกรรมคลาสสิกสำรวจเกาะกิจกรรมคลาสสิกใหม่อ๋อเกาะนี้แน่เลยอ่ะมามามาไปกันดีกว่าคุณผู้ชมดูซิว่าเราจะไปไหนเนี่ยมาแล้วเกาะคลาสสิกเดี๋ยวแล้วผมจะ teleport กลับยังไงอ๋อมันพามาโลกคลาสสิกเลยนี่หว่าโอเค เดี๋ยวคุณผู้ชมแล้วผมจะ teleport กลับไงวะนี่คือใครครับคุณคือใครเขาเขาบอกว่าเขาคิดว่าน่าจะมีพายุทอร์นาโดพัดเข้ามาโอ้ทุกอย่างในโลกนี้ดูคลาสสิกไปหมดเลยคุณผู้ชมแล้วผมจะกลับยังไงครับอันนี้คืออะไรอ่ะไปพูดอะไรด้วยโอเค อูค่อนข้างที่จะดูคลาสสิกจริงๆด้วยนะเหมือน Roblox ยุคก่อนๆเลยคุณผู้ชมสวัสดีขอให้มีความสุขกับการมาเที่ยวชมโอเคมีแทมโปลีนนะครับอุ้ยกระโดดได้จริงด้วยมี noob อยู่ข้างบนด้วยเอาล่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกับเขาหน่อยดีกว่า Secret ฉันชอบปลาตัวตลกของฉัน โอเคอ๋อมันเป็นกิจกรรมนี่หว่าแล้วก็เป็นของกิจกรรมนะอันนี้เป็นโคมไฟโอเคหุยผมว่าดูดีอยู่นะอ่ะโอเคเราเริ่มตกกันดีกว่าดูซิว่ามันจะเป็นปลาที่มันแปลกประหลาดไหมอ่ะเดี๋ยวผมดูหน่อยไม่มีในข้อมูลเหรอ น่าจะไม่มีในข้อมูลนะอ่ะ อาจจะเป็นปลาปกติอันนี้ก็คนนี่หว่าโอเคไปตกกันเลยครับคุณผู้ชม ไปครับ ทุกอย่างดูคลาสสิกไปหมดดูซิว่าปลาตัวแรกในเกาะนี้จะเป็นปลาอะไรครับ และ อุ้ย Lady Luminent Lumine ฮะ Lady Luminent ครับ เป็นปลาอะไรไม่รู้นะเฮ้ยถือว่าก็โอเคอยู่คุณผู้ชมอาจจะเป็นปลาที่แปลกใหม่ขึ้นมาเรียบร้อยลูกบอลชายหาดเอาตกได้ลูกบอลชายหาดนะครับโอเคแล้วผมต้องขายตรงไหนครับเออผมต้องขายตรงไหนเนี่ยผมต้องขายตรงไหนครับอ๋อ teleport อยู่ข้างบนโอเคเจอแล้ว แล้วก็ teleport กลับ spawn แอปวี่ teleport อ้าวไม่ได้ครับแล้วผมต้อง teleport ไปไหนวะแล้วผมต้องขายตรงไหนก่อนอันนี้บ้านอะไรเข้าไม่ได้อันนี้คืออะไรครับ บ้านสำหรับขายนะครับโอ้โหบ้านเป็นบ้านผีสิงชัดๆเลยนะใครจะซื้อวะเนี่ยไม่เป็นไรครับเอ้ยตรงนั้นคืออะไรอะแวะไปดูดีกว่าหรือว่าจะเป็นเกาะเริ่มต้นที่เรามาวะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะอย่าบอกนะเอ๊ะเดี๋ยวนะคุณผู้ชมเดี๋ยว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 มันผมจะพอ get แล้วอ๋อผมเข้าใจแล้วไอ้มันอยู่ข้างๆกันเลยนี่หว่าอ๋อมันคือ Classic Island โอเคมันอยู่ข้างๆเกาะนี้เลยคุณผู้ชมก็แปลว่าเราสามารถที่จะเดินทางมาขายปลาที่เกาะนี้ได้เอาล่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าไอ้ปลาตัวนี้เนี่ยมันขายได้เท่าไหร่นะอ่าเท่าไหร่ห้าสิบห้าแล้วลูกบอลชายหาดเท่าไหร่ห้าสิบห้าเหมือนกันอันนี้เท่าไหร่โอเคโอ้โหราคาแม่งต่างกันมากเลยผมว่าตกที่นี่ดีกว่านะขายได้ดีกว่าโอเคงั้นผมตกที่นี่ดีกว่าครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปสำรวจกันดีกว่าว่า มีอะไรให้เราดูได้บ้างนะครับผมอยากรู้ด้วยว่าไอเรือจมน้ำปริศนานี่มันคืออะไรนะ เรือจมน้ำเนี่ยนะน่าจะเป็นอีเวนท์ที่มันเกิดตรงไหนสักแห่งนะแต่ว่าผมยังหาไม่เจอนี่คืออะไรอ่ะคนใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยน่าจะคนครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เกาะ Ancient Jungle ดีกว่านะคุณผู้ชมนะก็คือเป็นป่าอะไรไม่รู้นะครับไปซึ่งเกาะก็ดูท่าทางที่จะโอ้โหเป็นป่าโบราณนะครับโอ้โหเข้าสู่เขตหนองน้ำครับเขียวขจีอ่ะ เทียบเรือเลยอ่าเทียบสไตล์เรานะครับเป็นสไตล์นี้เอาละมีอะไรให้ทำอุ้ยมีเห็ดเรืองแสงครับแล้วก็ร้านค้าที่ไม่มีคนขายนะครับนี่คือบางร้านค้าคืออะไรนี่ผมไม่แน่ใจอ่าขายได้โอเคครับมาผมลองตกปลาในที่แห่งนี้ดีกว่า ตกตรงนี้เลยเดี๋ยวผมขอดู สมุดก่อนนะป่าโบราณอ่ะโอเคถือว่ามีรูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดนะเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ผมเดาออกเลยว่าน่าจะเป็นไอปลานั่นเลยที่มันเป็นแบบ Angel Fish อะไรเงี้ยที่มันมีแสงสว่างบนหัวอุ้ยแต่ปลามันแปลกมากเลยคุณผู้ชมโอเคมาผมตกเลยหวังว่าจะได้ปลาที่มันดีๆนะครับขายได้ราคาดีๆหน่อยดูซิว่าปลา uncommon ในเกาะนี้เป็นยังไงอู้แต่ว่าผมต้องกดเยอะมากเลยคุณผู้ชมอู้ตกยากเหมือนกันนะเนี่ย ปลาใบเรืออู้หน้าตาประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะอู้ตัวใหญ่เหมือนกันนะก็จะทำตาเอ่มตาโปนถลนถลนนี้นะคุณผู้ชมโอเคถือว่าก็ได้อยู่งูม้าลายน้ำหนักเยอะนะเนี่ยงูม้าลายเนี่ยขายได้เท่าไหร่ครับ โอ้โหทำไมมันขายได้น้อยกว่าไอปลาตัวนั้นอีกวะโอ้ทำไมมันน้อยจังอะคุณผู้ชมไม่เป็นไรครับไปกันต่อเราตกไปยังไงเราก็รวยได้นะครับแค่ต้องตกไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่จะรวยโอ้แต่มันโอ้โหมันตกยากแล้วมันก็ขายได้น้อยด้วยแล้วเราจะทำไปทำไมครับเนี่ยโอ้ยโอ้โหเมื่อยมือหมดแล้วโอเคเอาอีกแล้วงูม้าลายไปกันต่อครับเหมือนเมื่อกี้ผมจะตกได้ปลาดิบบี้ทูคาน่านะครับปลาอะไรไม่รู้นะอ่ะลองถือสิห้าโลโอเคหน้าตามันก็เป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีตาที่เรืองแสงแล้วก็อ้าปากด้วยนะครับโอ้โหนี่ก็จะเป็นหน้ามันนะครับอ่ะราคาเท่าไหร่ครับหกสิบห้าโอ้ เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายใครเราดู อี พี สองเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย